สวัสดีทักทายจ้าทุกคน เนี่ย วันนี้มาชมสวนอีกแล้ว มื้อนี้กำลังเป็นฝักแล้วค่ะ <laughs> กำลังจะถอดเนาะค่ะ มามื้อนั้นยังบ่ทันได้ถอดเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้แน่น อันนี้ก็อาทิตย์ที่ 2 อาทิตย์เนาะ เรามาอัปเดตกัน อันนี้ป่าที่ถ่ายไปงวดก่อนเนาะค่ะ ทุกคนคะ จะได้กินแล้ว เดี๋ยวมาอาทิตย์หน้านี่ก็น่าจะบ่ทันได้อันนั้นปานใดเนาะ อาทิตย์หน้าเนาะค่ะ เอาทุกคน แต่ป่านี่บ่มีอันนั้นไหม ไม่มีแมลงกวนแหม บ่มีแมลงกวน บ่มีไอ้พวกอีหยังก็ค่ะ ที่มันเจาะกินไอ้นี่แหม ที่กินยอด แต่บางสวนมันสิมีแม่นบ่ค่ะ สิมีมาเนาะ มันสิมากินยอดข้าวโพดแหม แต่อันนี้บ่มี ไม่มีเลยนะคะ หาย่างเล่น กำลังถอดฝักเบิดแล้วค่ะ บ่ย่างไปไกลดอกค่ะ <laughs> จะอยู่บริเวณนี้แหละ เพราะว่ากำลังงามเบิดแล้ว เห็นยอดมัน แต่ก่อนมันสิแมง มีอันด้วง มีหยังเจาะแม่นบ่คะ มันจะเจาะยอดมันเนาะ แต่สวนนี้บ่มีแหมค่ะ สวนไม่มีอะไรเจาะเลย กำลังสิตอกถอดยอดนะคะ อ๋อ นี่มีอยู่ ที่มันขึ้นบ่อยนั่นกัน เนี่ยเนาะค่ะ มันเจาะอยู่ เจาะอยู่ก็บ่หลายค่ะทุกคน เจาะแต่ไม่เยอะเนาะค่ะ ก็มีเจาะหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมา <laughs> มาค่ะ อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์เราก็สิได้กินฝักมันแล้วค่ะทุกคน พอดีฝนตกมาให้พอดี ตกว่างั้น 3-4 มื้อหั้นเนาะค่ะ สูงละ ติดฝักหมดแล้ว ติดฝัก นี่แหละป่ายูคา เดินไกลบ่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าหยัง <laughs> เดี๋ยวสิหลงทางออก <laughs> เดี๋ยวสิหลงทางออกเจ้าของ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ เฮาสิมาอัปเดตสวนนี้อีกเด้อค่ะ สวนนี้กำลังสิได้เนาะค่ะ กำลังจะติดฝัก ฮ้อนแฮง งามงามไหมคะ น่าจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยค่ะนะ อันนี้เพิ่นปลูกน่าจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ คราวก่อนมายังไม่เป็นสูงขนาด ยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่ค่ะ อันนี้นะถอดเบิดแล้ว ติดฝักแล้วค่ะ เราจะมาอีกรอบหนึ่งก็ประมาณปุ้นละค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์ อาทิตย์หน้าสิมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง อันนี้มันเริ่มติดฝักเบิดแล้ว เริ่มติดฝักเบิดแล้วค่ะ ถูกฝนเขียวขจีเลยแหละ ถูกฝนเขียวขจีจ้ะทุกคน ติดหมดแล้ว แถวนี้ติดหมดแล้ว ป่าใหญ่นี่ติดหมดแล้วค่ะ นะคะ มาคราวหน้าเฮาก็สิมาเก็บ <laughs> หรือบ่รู้ หรือเพิ่นกำลังสิถอดแก่ๆ ว่าซั่นเนาะค่ะ ถอดฝักแก่ๆ เนาะค่ะ แต่ยังไม่พร้อมเก็บ อาทิตย์หน้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ